ผ่านชีวิตคู่ 3 ครั้งถอนหมั้นเคยม่ายขันหมากเปิดบ้านหลังน้อยแอม เสาวลักษณ์อยู่กินสามีเด็กกว่า 11 ปีรักครั้งนี้ไม่ต้องมีงานแต่ง ได้ชื่อว่าเป็นดอกไม้เหล็กแอม เสาวลักษณ์ ลีลบุตร เธอผ่านเรื่องราวความรักช้ำๆมาแล้วหลายครั้ง โดยแอมเล่าว่าความรักครั้งแรกเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยวัยรุ่นกับพระเอกชื่อดังคนหนึ่ง ซึ่งพัฒนาไปถึงการมั่นหมายแต่สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยความเสียใจนั่นคือหนุ่มตัวศรัณยูและแอม เสาวลักษณ์เคยเป็นอดีตคู่หมั้นรักกันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย มีแพลนเข้าพิธีวิวาห์ในปี 2531 ถูกยกให้เป็นคู่ที่หวานมากอีกคู่ แต่จู่ๆกลับต้องเลิกราแยกทางกันไปโดยที่ไม่มีใครรู้เหตุผลชัดเจน แต่ทั้งคู่ยืนยันว่าเป็นการจบกันด้วยดี ส่วนความรักครั้งที่2รุ่นน้องในวงการแนะนำพี่ชายมาให้รู้จัก ก็คบกัน 11 ปีจริงจังถึงขั้นคิดเรื่องแต่งงาน ไปหัดทำกับข้าวเพิ่มเติมทักษะความเป็นแม่ศรีเรือนยอมทุกอย่าง ยอมแม้กระทั่งให้เขาไปมีคนอื่นเพราะรู้ว่างานที่เขาทำต้องเจอสาวๆมากมาย ตอนนั้นขอแค่อย่ามาให้กระทบถึงเราพอ จนประมาณ 5-6 ปีหลัง เขาเริ่มหมดรักกลับบ้านน้อยลง เราเองก็เชื่อว่าเขารักเราเดี๋ยวสักวันคงดีขึ้น แต่ก็ไม่เลยความรักต้องจบลงด้วยความเจ็บอีกครั้ง บอบช้ำที่สุดในชีวิตก็ว่าได้มาถึงความรักครั้งปัจจุบันยอมรับเลยว่า เป็นความรักที่มาแบบไม่ได้ตั้งใจหลังจากบอบช้ำมาจากครั้งก่อน คือปล่อยวางไปหมดแล้วกลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานจนได้มาเจอจิ๊บอรรถพล ไปทำงานด้วยกันที่เสม็ดเขาอายุน้อยกว่า 11 ปีไม่ได้คิดว่าจะคบกันเลย ไม่รู้เหมือนกันว่า จากการติดต่อทำงานร่วมกันกลายเป็นไปมาหาสู่กันได้ไง จนตอนนี้ก็เข้าปีที่ 10 แล้ว ซึ่งตลอดระยะเวลาที่คบกันมาเราต่างคน ต่างเป็นตัวของตัวเองมากๆ ไม่กดดันหรือคาดหวังอะไรคบกันเหมือนเพื่อนมีความสบายใจให้กัน นอกจากนี้แอม เสาวลักษณ์ยังบอกอีกด้วยว่าความรักครั้งนี้มั่นใจมากเราผ่านพ้นอุปสรรคมาด้วยกันเยอะ จนตอนนี้มั่นใจแล้วว่าคนนี้แหละสามีของฉัน เขาทำให้รู้ว่าชีวิตเรามีค่าในวันที่อ่อนแอโดยสาวแอมยังเผยอีกว่าครั้งล่าสุด เป็นความรักที่เกิดโดยไม่ได้ตั้งใจกับหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกันนับ 10 ปี แต่ทั้งคู่สามารถฟันฝ่ามาด้วยเกือบ 10 ปีจนเธอมั่นใจและเคยโพสต์ว่าคนนี้ คือสามีของฉัน แม้จะไม่ได้เปิดตัวจริงจังแต่ความสัมพันธ์ก็ชัดเจนและยาวนานสำหรับนักร้องสาวฉายาดอกไม้เหล็กแอม เสาวลักษณ์กับจิ๊บอรรถพลแฟนหนุ่มรุ่นน้องที่คบหากันมานานหลายปีหมั่นเติมความหวานให้กันไม่ขาดเรียกว่าเคมีเข้ากันได้ดีเลยทีเดียว ต้องยกให้เธอเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่ผ่านชีวิตมาเยอะมากๆ แถมยังเป็นแบบอย่างและเป็นที่รักและที่ชื่นชอบของแฟนเพลงมาโดยตลอดอีกทั้ง ยังเป็นลูกสาวของดีว่ารุ่นใหญ่ที่เป็นที่รักและเคารพของคนทั้งวงการอีกด้วยนั่นคือแม่แดงฉันทนาล่าสุด สาวแอมได้โพสต์ภาพซื้อรถยนต์ Honda Accord รุ่นใหม่ป้ายแดง ที่ตนเองทำงานเก็บเงินจากน้ำพักน้ำแรงเป็นของขวัญให้คุณแม่แดงฉันทนากิติยพันธ์เรียกว่าเป็นอีกคู่แม่ลูกเสียงดีที่น่ารักมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ